มาดู 5 ข้อนี้กันค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนได้รับรองว่าพอร์ตของคุณโตขึ้นแน่นอนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องไม่ overtrade ในจุดที่ทุกคนเนี่ยสามารถถือรอได้ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลับตัวแต่กลายเป็นว่าเราเนี่ย overtrade ไปแล้วทำให้ในส่วนของการที่เราจะถือตามจุดนั้นๆมันไม่สามารถถือได้ ข้อควรที่เราจะต้องแก้นะคะ อย่างแรกเลยคือตอนที่เราถือเนี่ยเราเนี่ยมีติดลบเยอะมากไหมเราต้องมาคำนวณกับตัวจำนวนเงินที่เรามี ถ้าเงินต้นของเรามีอยู่เท่านี้ แล้วเราติดลบแบบยาวมากๆ อันเนี้ยเราจะต้องรีบตัดสินใจให้เร็วนะคะ และข้อที่ 2 นะคะก็คือการ MM ค่ะ ในส่วนของการ MM นะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะว่าจะต้องจัดการทุนของเรายังไง ไม่ว่าจะเป็นทุนร้อยทุนพันทุนหมื่น หรือจะมีทุน 500 หรือทุนเท่าไหร่ที่ไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนสามารถไปย้อนดูในช่องของน้องได้เลย นันจะมีแจ้งไว้ให้หมดแล้วว่าวิธีการ MM ต้อง MM ยังไง การบริหารเงินเราจะต้องบริหารแบบไหน และเราจะสามารถออกหลอตได้เท่าไหร่ค่ะและข้อที่ 3 นะคะ เราจะต้องเข้าใจตัว lot size ก่อน เพราะตัว lot size มันคือตัวการคูณจำนวนค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูข้อที่ 1 และข้อที่ 2 มันจะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยควรที่จะบริหารเนี่ยความยืดหยุ่นในการเทรดหรือว่าการออกหลอตเนี่ยควรจะออกไม่เกินเท่าไหร่ค่ะ มาถึงข้อที่ 4 กันแล้วนะคะ ข้อนี้นี่สำคัญกับทุกคนมากๆเลยค่ะ เพราะมันคือการเกี่ยวกับความโลภ ถ้าเราเทรดด้วยความโลภมันจะทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ในการเทรดค่ะ ถ้าทุกคนนะสามารถทำได้ตั้งแต่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยจัดการความเสี่ยงและจัดการกับอารมณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ ข้อนี้คือข้อสำคัญมากๆเลยค่ะ เราจะต้องกล้าที่จะ SL ด้วย ต้องมีการตั้งจุดยอมของเราด้วยค่ะ อย่างสมมติว่าจุดที่เราจะตั้ง เรามองแล้วว่าในจุดนี้ฉันยอมรับไหว ถ้าท่านไหนนะคะที่ไม่อยาก SL เยอะๆ พยายามรอจุดเข้าให้ได้ค่ะ รอจุดเข้าว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่ดีที่สุด และเราอ่ะก็จะได้ SL ได้น้อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นันขอฝากเอาไว้ใน 5 ข้อ ถ้าทุกคนทำได้นะคะ นันเชื่อว่าพอร์ตโตขึ้นแน่นอนค่ะ